สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับ วันนี้อั๋นจะมานะครับแนะนำการเอาตัวรอดนะครับในรถนะครับ กรณีที่เด็กติดอยู่ในรถนะครับ ว่ามีวิธีอะไรกันบ้างนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สมมุติกรณีนะครับเด็กของเรานะครับอยู่ในรถนะครับอาจจะหลับนะครับหรือเราอาจจะเผลอเลอนะครับ เดินออกมานอกตัวรถและล็อกรถนะครับ ปล่อยเด็กอยู่ภายในตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ครับนักแสดงของเราน้อง EQ นะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือนะครับให้เขากดแตรนะครับ เพื่อเรียกให้คนมาช่วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคนบุคคลภายนอกนะครับ เห็นว่ารถมีการบีบแตรหลาย ๆ ครั้งก็อาจจะเกิดการสงสัยและเดินมาที่ตัวรถได้นะครับออกแรงได้เลยครับ ออกแรงกดได้เลยครับ ที่บริเวณตัวนี้ครับ ครับ ยังไม่มีคนเข้ามาช่วยนะครับ ก็กดใหม่อีกทีนะครับ ครับ เนี่ยครับ วิธีที่2นะครับให้เด็กนะครับเราต้องสอนเขานะครับว่าปุ่มคลายล็อกรถของรถเรานะครับคลายล็อกรถยังไงอย่างเช่นรถของเรานะครับคันนี้นะครับกดแค่ปุ่มคลายล็อก central lock นะครับปุ่มด้านบนนะครับที่เป็นรูปกุญแจอ้าอยู่นะครับเพียงแค่กดปุ่มนั้นนะครับลองกดดูได้เลยครับ ครับแล้วก็เปิดประตูนะครับใช้2มืออาจจะใช้2มือในการเปิดนะครับเนี่ยครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้พอเปิดแล้วก็สามารถลงจากรถได้เลยนะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับนี่คือวิธีที่2แต่วิธีที่3นะครับให้เด็กนะครับลองหาสิ่งของภายในตัวรถนะครับว่า อย่างเช่นกระบอกน้ำนะครับหรือตัวทุบกระจกนะครับเพื่อที่ว่าทุบกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ทุบกระจกมองข้างแล้วก็สามารถปีนออกรถไปได้แต่วิธีนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับเด็กเล็กนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับช่องทางที่จะทำให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ในกรณีที่เขาติดอยู่ในตัวรถนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเหตุก็เกิดกันอยู่ตลอดนะครับเราต้องป้องกันนะครับให้ก่อนที่เรื่องราวนะครับต่างๆนะครับเรื่องราวที่ไม่ดีนะครับจะเกิดขึ้นนะครับเรียกว่าเรียนรู้ก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้